สวัสดีค่ะเด็กๆ พบกันเช่นเคยนะคะกับครูหนึ่งนะคะ วันนี้เราจะมาพบกับเกมการศึกษานะคะ ในหน่วยการจัดประสบการณ์หนูจ๋าหนูทำได้นะคะ หมวดเครื่องแต่งกายนะคะ
สวัสดีค่ะ คุณครูมุกนะคะ
สวัสดีค่ะคุณตีนะคะ
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เราจะมาเข้ากิจกรรมเกมการศึกษา มีชื่อว่าอะไรคะครูตี
จับคู่ภาพเหมือนค่ะเด็ก
มีภาพอะไรบ้างคะ
ๆ อ่า มีภาพเสื้อแขนยาวสีชมพูนะคะ ต่อไปจะเป็นภาพกางเกงขาสั้นของเด็กผู้ชายค่ะ อีกภาพหนึ่งนะคะ จะเป็นชุดเดรสสีเขียวนะคะ เราจะใช้สามรูปนี้ในการเล่นนะคะ
ค่ะสำหรับวิธีการเล่นนะคะ เราจะใช้จำนวนผู้เล่นตั้งแต่ 2 คนขึ้นไปค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราจะคว่ำรูปภาพทั้งหมดก่อนค่ะ
โอเค เราจะมาหยิบรูปภาพมาคว่ำทั้งหมดเลยนะคะ จัดเรียงให้สวยงามนะคะ เป็นแถวเลยค่ะ โอเคนะคะ ก็คว่ำให้หมดไปเลยนะคะ โอเคค่ะคุณมุก
ค่ะสำหรับวิธีการเล่นนะคะ คนเล่นคนที่หนึ่งนะคะ ก็จะเปิดแผ่นภาพมาสองแผ่นภาพค่ะ ถ้าแผ่นภาพเหมือนกัน เราจะได้เล่นต่อค่ะ แต่ถ้าแผ่นภาพไม่เหมือนกัน เราก็จะไม่มีสิทธิ์เล่นต่อนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้ใครจะเป็นคนเล่นก่อนคะครูตี
อ่าคุณติ๊กสไลด์คุณมุกเลยค่ะ เชิญเลยค่ะ
อ่าครูมุกเล่นก่อนนะคะ คุณครูก็จะเปิดแผ่นภาพมาสองแผ่นภาพค่ะอ่าภาพแรกนะคะ จะเป็นภาพเสื้อสีชมพูนะคะ โอ้ยภาพที่สองเป็นชุดเดรสสีเขียวนะคะ ภาพไม่เหมือนกันแสดงว่าคุณครูมุกได้เล่นต่อไหมคะ
ไม่ได้เล่นต่อค่ะ
ไม่ได้เล่นต่อคุณครูมุกก็จะคว่ำภาพไว้ที่เดิมค่ะ
อ่า ต่อไปถึงคิวครูตีนะคะครูตีจะเปิดมาภาพหนึ่งนะคะ เป็นกางเกงสีน้ำเงินนะคะ แล้วก็ครูตีจะหาอีกภาพหนึ่งนะคะ อ่า ได้กางเกงสีน้ำเงินเหมือนกันนะคะครูตีก็จะหยิบภาพออกมาตั้งไว้ข้างตัวตรงนี้นะคะ
อ่าคุณครูตีก็จะได้เล่นต่อใช่ไหมคะโอเค
โอเคได้ ได้เล่นต่อค่ะ ต่อไปนะคะครูตีจะหยิบขึ้นมานะคะ เป็นชุดเดรสสีเขียวค่ะครูตีก็จะหาอีกภาพหนึ่งนะคะ อยู่ไหนเนาะอยู่ไหนเนาะอันนี้ดีกว่า อ่าครูตีได้ภาพไม่เหมือนกันนะคะ แสดงว่าครูตีไม่ได้เล่นต่อค่ะ
อ่าต่อไปต่อไปนะคะ เป็นตาของครูมุกนะคะ คุณครูมุกก็จะเปิดชุดเดรสอันนี้ที่คุณครูตีเปิดเมื่อกี้นะคะ และจำได้ไหมคะเด็กๆ มีชุดเดรสอยู่ตรงนี้อีกหนึ่งชุดค่ะอ่าครูมุกก็จะได้เล่นต่อนะคะอ่ะต่อไปครูมุกก็จะเปิดอีกนะคะโอ้ยเป็นเสื้อสีชมพูนะคะ อันนี้ล่ะอ่าเสื้อสีชมพูเหมือนกันค่ะ คุณครูมุกก็จะได้เล่นต่อนะคะ ต่อไปนะคะ เป็นชุดเดรสอีกแล้วค่ะเด็กๆอ่ะ ได้กางเกงเหมือนกันไหมคะ ไม่เหมือนกันนะคะ ดังนั้นคุณครูตีก็เล่นต่อได้เลยค่ะ
ต่อไปถึงคิวครูตีนะคะครูตีจะเปิดภาพนี้นะคะจำได้เมื่อกี้ครูมุกเคยเปิดนะคะ เป็นชุดเดรสนะคะอ่าครูตีก็จะเปิดชุดนี้ก็ครูมุกก็เคยเปิดแล้วนะคะ เป็นชุดเดรสเหมือนกันค่ะครูตีก็ได้เล่นต่อนะคะ ก็หยิบภาพออกมาตั้งไว้ข้างตัวนะคะ ต่อไปเหลือสีภาพสุดท้ายนะคะครูตีก็หยิบภาพนี้ดีกว่านะคะ เป็นกางเกงสีน้ำเงินนะคะ แล้วก็จะหาอีกภาพหนึ่งอยู่ในนอจำได้ครูมุกเปิดเมื่อกี้ อ่าครูตีก็จะได้ภาพเหมือนกันนะคะครูตีก็ได้เล่นต่อนะคะ ต่อไปเหลือสองภาพสุดท้ายค่ะ ไม่ต้องเลือกเลยค่ะเด็กๆหยิบมาเลยค่ะ อ่า เป็นเสื้อสีชมพูเหมือนกันนะคะ อ่า เกมนี้ จบเลยค่ะ
ค่ะสำหรับผู้ที่ชนะนะคะ ก็คือคนที่ได้แผ่นภาพเยอะกว่าค่ะ ไหนลองมาดูกันค่ะ ว่าใครได้แผ่นภาพเยอะกว่านะคะ คุณครูตีได้กี่แผ่นคะ
ได้แปดภาพค่ะ คุณมุกนะคะ
ได้สี่ภาพเองค่ะ ดังนั้นผู้ชนะก็คือครูตีค่ะ
ครูตีค่ะ
ค่ะสำหรับกิจกรรมนี้นะคะ เด็กๆได้อะไรบ้างคะหนึ่งก็คือความจำค่ะ
สองก็คือรู้จักการรอคอยนะคะ
สามมีปฏิสัมพันธ์ที่ดีต่อเพื่อนนะคะสำหรับวันนี้ครูมุก
และครูตี
ลาไปก่อนนะคะเด็กๆบ๊ายบายสวัสดีค่ะ
บายบายสวัสดีค่ะ